จำได้ว่ามันอร่อยกว่านี้นะ มันแปลกอะรสชาติเหมือนไก่อะมีมีโรคเบาหวานแล้วอะ
เฮ้ย
เห็นว่าขนมเหลืองเบาหวาน
ขนมเหลืองเบาหวาน
ได้อยู่
สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับลอร่านะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะ เราจะมาทำคลิปลองให้เด็กฝรั่งกินขนมไทยเป็นครั้งแรก เพราะว่าลอร่าเนี่ยไม่เคยกินหลายอย่างมากๆ เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ฝรั่งเศสนะคะ
ใช่
มายาวนานกว่า สิบสอง ปี แล้วก็ตอนเด็กๆที่บ้านก็ไม่ค่อยสรรหาให้กินขนมไทยเอาจริงๆแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าเริ่มกันที่เมนูแรกค่ะ เมื่อเห็นสิ่งนี้แล้วลอร่ารู้สึกอย่างไรกับมัน
เห็นว่ามีเชอร์รี่
เห็นว่ามีเชอร์รี่ ผู้หญิงคนนี้เกลียดเชอร์รี่ที่สุดในโลกนะคะ เพราะอะไรถึงเกลียดเชอร์รี่
เพราะว่าเคยเปิดเชอรี่แล้วก็เห็นหนอนข้างในแล้วหมอฟันชอบใช้แบบฉีดยากินเชอรี่ก็เลยไม่ชอบเลย
เป็นแบบว่าความทรงจำอันเจ็บปวดในวัยเด็ก เชอร์รี่ phobia อ่ะ ให้ลอร่าลองกินก่อนแล้วเราจะยังไม่บอกนะว่ามันคืออะไร
อ่ะ
สุดท้ายจะให้ลอร่าตั้งชื่อ ตั้งชื่อให้กับมันใหม่จากความรู้สึกว่าสิ่งนี้น่าจะเรียกว่าอะไร หรือถ้าเกิดรู้อยู่แล้วก็พูดออกมาได้นะคะลองดู
โอเค
อร่อยจะตายฉันชอบที่สุดละลูกชุบ
แต่โดยปกติฉัน ปกติอ้าวเฉลยเฉยเลย
อ้าวไอเวร
<laughs> ยังไงบ้างรสชาติ
แห้งๆหวานๆใช่แต่ก็อร่อยอยู่แต่แบบมันไม่ใช่แบบอร่อยมาก
แห้งๆหวานๆ ไม่ได้ชอบอ่าอ่าอ่าเต็มสิบให้เท่าไหร่สำหรับเมนูนี้
อือฮึ หก
หกก็คือกลางๆ แต่พอเราได้ยินหกรู้สึกว่าโหต้องไม่ชอบมากๆแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้นะ
ไม่มันก็โอเคอะ
มันทำมาจากถั่วเหลือง เสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะมาทำเป็นรูปต่างๆโคตรจะเหมือนจริงนะคะทุกคนเหมือนปะ เหมือนมากแบบ
เหมือนมาก
เหมือนมากจริงๆแบบบ้าไปแล้วใช่ลอร่าตั้งชื่อตั้งชื่อมันว่าอะไร
<laughs> นึกว่าเชอรี่ <laughs> ผลไม้ปลอม
ผลไม้ปลอม
มันดูแบบ miniature
แต่มันเหมือนนะ เออ
ปลอมปลอม
เป็นแบบของปลอมจิ๋วๆนะคะอ่ะโอเค
อืม ผลไม้จิ๋ว
สำหรับลูกชุบนะคะได้หกคะแนนไปนะคะ
ลูกชุบ
ลูกชุบเป็นขนมไทยที่มีสีสันสวยงาม มักปั้นเป็นรูปผักหรือผลไม้ มีต้นตำรับมาจากโปรตุเกสนะคะ เห็นหน้าตาดูทำง่ายๆ แต่บอกเลยว่าเป็นขนมที่ใช้ความปราณีตสูงมากๆ เพราะว่าต้องผ่านหลายกรรมวิธีกว่าจะออกมาเป็นลูกชุบได้ในแต่ละลูกค่ะ
อย่างที่สองนะคะอเจ้า เคยกินไหม
เหมือนเคยกินตอนเด็ก
อ่าจริงๆอันเนี้ยพ่อก็ชอบพ่อชอบซื้อมาจากตลาดอ่า
ๆเอาแผ่นออก
แปลว่าเคยกินนะคะอ่ะมา
อืม
แล้วจำชื่อได้ไหมอันนี้
ลองค่ะ
ไม่เคยรู้ชื่อเลย <laughs> เออ
หรอไม่เคยรู้ชื่อเหรออ่ะเดี๋ยวลองดูปกติเราก็จะต้องแยกมันออกมา เป็นนิสัยการกินที่งงนะที่ทุกคนเป็นกันหมดเลย
จำได้ว่ามันอร่อยกว่านี้นะ
<laughs> จำได้ว่ามันอร่อยกว่านี้ว่ะแต่ละร้านทำไม่เหมือนกัน
ใช่
หวานน้อยไปนิดนึงกี่คะแนนอันนี้
เจ็ด
เอ้ยยังมากกว่าลูกชุบนะ
อือหือ
ขนาดที่บอกว่าจำได้ว่ามันอร่อยกว่านี้ให้ทายว่ามันชื่ออะไร
มันใช่แบบทำมาจากใบเตยปะหรืออะไร
ทำมาจากใบเตยไหมมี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 
สี สีสีอะใช่
กลิ่น
กลิ่นก็ใช่
กลิ่นใช่กลิ่นมันมีกลิ่นใบ
อืม
ถ้าสีน้ำเงินน่าจะเป็นแบบพวก
เตยอยู่
feel อัญชัน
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 อะไรอย่างงี้
อืม
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
มากกว่า
ชื่ออะไรดีคะอันนี้
<laughs> ขนมใบชั้น
ขนมใบชั้นเฮ้ยใกล้เคียงจริงๆมันชื่อขนมชั้น
อะไรเหรอ อ๋อ
ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอตอนเด็กๆชอบเล่นมุกนี้นี่คือขนมชั้นเพราะว่ามันเป็นชั้นๆ
อือหือ
เฮ้ยใกล้เคียงมากเลยอ่ะเก่งอันเนี้ย
ขนมชั้นนุ่มเหนียวเคี้ยวหนึบหลากสีที่เรารู้จักกันดีนั้นนะคะ เป็นขนมไทยโบราณที่ใช้ประกอบพิธีมงคล และมี เก้า ชั้นค่ะ เพราะว่าพ้องเสียงกับคำว่าเก้าเชื่อว่าจะช่วยให้ชีวิตเจริญก้าวหน้านั่นเอง
เมนูต่อไปของเราสวยนะเชิญค่ะ
นี่หน้าตาดูเหมือนสไลม์
เหมือนสไลม์
เอาอันนี้ก่อน
อุ๊ยนึกว่าเป็นใบตองจริงไม่ใช่ค่ะเป็นถ้วยที่แบบทำเลียนแบบใบตองค่ะ อืม
มันแปลกอะ
แปลกที่ตรงไหน
เคียวไอก้อน
ก้อนสีชมพู
ข้างใน
ถึงเวลาทายชื่อ เอ เค เอ ตั้งชื่อใหม่ ให้มันเธอตั้งชื่อมันว่า
<laughs> ข้าวเหนียวมะพร้าว
ข้าวเหนียวมะพร้าวก็ใกล้เคียงหมายถึงว่าเป็นการพูดถึงวัตถุดิบตอนแรกนึกว่ามันจะตั้งชื่อว่าข้าวเหนียวสไลม์แล้วซะอีกสรุปเมนูนี้มันคือตะโก้นะคะตะโก้เล็กทับทิมกรอบและข้าวโพดนะคะฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียวกับกะทิข้างบนฝั่งเนี้ยก็คือมันก็จะมี texture หน่อยก็คือจะมีทับทิมกรอบแต่ว่าเมื่อกี้เคี้ยวทับทิมกรอบไม่กรอบนะหมายถึงว่ามันหยุ่นไปเลยส่วนน้องสีม่วงๆตรงเนี้ยเป็นแบบมะพร้าวอะมะพร้าวในโยเกิร์ตอะ เหมือนไหม เออมันคือวุ้นมะพร้าวในโยเกิร์ตแบบนั้นกี่คะแนน
อืมใช่ งั้นเจ้าให้เจ็ด
เจ็ดยังไม่มีอะไรผ่านเจ็ดเลยนะ
เพราะว่าแบบไม่ชอบไม่ค่อยชอบกะทิแต่แบบกินได้แต่แบบ
อ๋อ ไม่ได้ชอบ
จะไม่ซื้อเอง
โอเค
ขนมตะโก้เป็นขนมหน้ากะทิที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี มีหลายไส้หลายรส เชื่อว่าได้อิทธิพลมาจากขนมกูอิตาโกของมาเลเซีย ที่หยอดไส้ใส่ในกระทงใบตองก่อนจะราดด้วยกะทิ มองผิวเผินเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนตะโก้ อันไหนตาโกค่ะ
อ่ะลอร่าลองเดาดิหน้าตาอย่างนี้น่าจะเป็นอะไรน่าจะชื่ออะไร
ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นแบบเยลลี่ถั่วดำกับมะพร้าว
เยลลี่ถั่วดำกับมะพร้าว ทำไมไม่ชอบ
ทำไมมะพร้าวมันเค็มอ่ะ
มะพร้าวมันเค็ม อันนี้เฉยๆเหมือนกัน
มันจะแห้งๆฝืดๆใช่ไหม
น้องคนนี้คือน้องขนมเปียกปูน
มันไม่ค่อยอร่อยอะแบบไม่มีรสชาติอ่ะ
อืม
มันแค่มี texture แบบเหนียวเหนียวแล้วก็แบบกรอบๆกับมะพร้าวแห้ง
เหนียวเหนียว แค่นั้น
แค่นั้น
ในความคิดของลอร่านะคะ
ใช่
อ่ะกี่คะแนนสำหรับเปียกปูนสาม
สาม คือ
ไม่ประทับไม่ประทับใจอย่างแรงก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็เขาไม่ชอบไงเขาไม่ชอบ
เออว่ากันไม่ได้
อืม
ไงทำไงได้
ขนมเปียกปูนเป็นขนมชาวบ้านสำหรับเลี้ยงงานบุญต่างๆ เช่น งานแต่ง งานบวช หรืองานขึ้นบ้านใหม่ ดัดแปลงมาจากขนมกะละแม ใส่น้ำปูนใสแทนกะทิ ขนมชนิดนี้จึงได้ชื่อว่าขนมเปียกปูน
ทาดาดามเป็นขนมที่ไม่ได้หวานเป็นขนมที่แบบว่า
อ่าฮะ
นัวนัว
กินเล่นแบบเหมือนของเค็มได้อะอืม
รสชาติเหมือนไก่อ่ะ
รสชาติเหมือนไก่นี่ทำมาจากอะไรอะอิม
ขนมปั้นขีบ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ลืมตัว
โอ้
ไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบเหมือนกันก็เขาไม่ชอบแต่เราชอบนะส่วนตัวเราเรารู้สึกชอบเนี่ยคือถ้ามาตั้งวางไว้หน้าทีวีนะแป๊บเดียวอ่ะคือหมดแน่นอน ไปเรื่อยๆอร่อยกี่คะแนน
ห้า
ห้าเอาโอเคกลางๆไม่แย่นะคะอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวฉันจะกินหน้าทีวีต่อนะคะ
ขนมชนิดนี้ยังถกเถียงกันอยู่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมีชื่อว่าอะไรกันแน่ ขนมปั้นสิบ ปั้นคลิป หรือแป้งสิบ แต่ว่าตามราชบัณฑิตเนี่ยได้บัญญัติไว้เพียงขนมปั้นสิบและแป้งสิบเท่านั้นนะคะ จึงเกิดข้อสันนิษฐานกันเองว่าขนมปั้นคลิปเนี่ยเพี้ยนเสียงมาจากปั้นสิบ และวิธีการห่อของปั้นสิบที่ต้องคลิปปลายแป้งไม่ให้ไส้หลุด จึงถูกเรียกว่าปั้นคลิปไปโดยปริยายค่ะ
ไปค่ะน้องคนนี้กินเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฉันว่าอันนี้น่าจะชอบได้ง่าย ขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกัน <laughs> ไม่รสชาติไม่เหมือนอย่างที่แบบคิดไว้
รสชาติเหมือนแบบขนมปังเปียก
ขนมปังเปียกๆแต่ว่ามันก็มอยส์จริงๆอ่ะมันแบบว่าโคตรจะเด้งดึง
ๆอือฮึ
หอมเอ้ยกินง่ายนะโอเคเลยกี่คะแนนอันนี้
แปดแล้วกัน
เฮ้ยเพราะว่าอะไรเพราะมันเหมือนขนมปังก็เลยแบบเหมือนของที่บ้านแปดคะแนนตั้งชื่อค่ะน้องคนนี้
ขนมปังเปียก
ขนมปังเปียกไปอยู่คู่กับเปียกปูนจริงๆมันคือขนมตาลอ่ะแปดคะแนนในที่สุดก็มีอะไรที่ได้เกรด
อืม
A บ้างแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเท่ากับเกรด A อะไรเงี้ย
ขนมตาลเป็นขนมไทยพื้นบ้านที่ทำมาจากเนื้อตาล ซึ่งเนื้อตาลเนี่ยจะต้องได้มาจากลูกตาลที่สุกงอม และร่วงจากต้นด้วยตัวเองเท่านั้น เนื้อเนี่ยจะนุ่มฟู สีออกเหลืองเข้ม แล้วก็หอมลูกตาลสุดๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้แป้งนะคะ แล้วก็ใช้สีผสมอาหารแทน ทำให้ขนมตาลมีเนื้อกระด้างและไม่หอมลูกตาลเหมือนสมัยก่อนค่ะ
อ่ะ
อ่า
มา
เบสิกเลยค่ะอันนี้
เคยเห็นไหมอันนี้ต้องเคยอยู่แล้ว
เคย
ตั้งชื่อแต่ละอันก่อนกินเลยค่ะอันนี้
ก็ถ้าดู
ดูจากข้างนอกอย่างนี้
ดูจากข้างนอกมันแบบมีมีโรคเบาหวานแล้วอะ
เฮ้ย
เห็นว่า
อันนี้นี่คือหวาน
จริง
หวานมาก
จริง ขนมอะไร
ขนมเหลืองเบาหวาน
ขนมเลียงเบาหวาน เคยกินใช่ไหม
เคยกินตอนเด็กๆด้วย
ต้องเคยกินแหละ อันนี้เป็นเบสิกที่สุดของขนมไทย อ่ะ ลองค่ะ
โอ้ หวาน
พอมัน texture ต่างกันอ่ะ มันจะรู้สึกว่ารสชาติมันต่างกันเลยหรือเรารู้สึกว่าเหมือนกันเลย ยังไงก็เหมือน
ไม่รสชาติมันต่างกัน
ใช่ มันต่างกัน เพราะว่าความหนาแน่นที่เราได้รับในการกินเข้าไปอ่ะ มันต่างกัน อย่างสุดท้ายเป็นอย่างที่ฉันรู้สึกว่าจริงๆแล้วฉันไม่ชอบที่สุด ชอบไหมอันเนี้ยไม่ชอบใช่ปะเหมือนกัน
เออเออ แล้วแบบ กินทุกอย่างนี้มาแล้วก็กินอันนี้ต่อไปก็คือแบบ
ไม่ได้
ไม่ได้
อืม เฉลยนะคะ แต่ละอย่างนะคะ อันที่ไม่ชอบ อันที่พี่ส้มไม่ชอบอ่ะ เรียกว่าเม็ดขนุน แล้วก็อันนี้คือฝอยทองเพราะมันเป็นฝอยๆ
อือหือ
อันนี้คือทองหยอด และอันนี้คือทองหยิบ
Yes
ค่ะ ประมาณนี้ กี่คะแนนดีอันนี้ แยกแต่ละอันก็ได้
สามอย่างนี้ก็เก้าอะไรกันเพราะว่าอร่อยสุด
โอ้ เออ อร่อย
แต่เนี้ย <laughs> สาม
เฮ้ย เหมือนกันเลย
กินไม่เป็นนี่
ฝอยทอง ทองหยิบทองหยอด เป็นสามสหายขนมมงคลของไทยที่ได้สูตรมาจากท้าวทองกีบม้าที่เป็นคนโปรตุเกส และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่คนไทยและชาวต่างชาติ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของไทย ต่างกันที่ฝอยทองเนี่ยจะเป็นเส้นฝอยๆ ทองหยิบเป็นรูปหยดน้ำ และทองหยอดจะเป็นรูปดอกไม้ค่ะ เม็ดขนุนเป็นอีกหนึ่งในขนมมงคลของไทย นิยมใช้เลี้ยงแขกเลี้ยงพระในงานมงคล ด้วยลักษณะที่คล้ายเม็ดขนุน เชื่อว่าจะมีคนคอยเกื้อหนุนจุนเจือ มีคนสนับสนุนไม่ว่าด้านการงานหรือว่าการใช้ชีวิตค่ะ
ทุ่ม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 คุณมารีรู้จักไหมอันนี้
รู้จัก อันนี้รู้จัก เพราะว่าเวลาไปต่างจังหวัดอ่ะ ก็จะมีบางจังหวัดที่เราจะต้องซื้อมาเป็นของฝาก แล้วว่าอันนี้เราล่าน่าจะกินได้ง่าย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดิฉันกินแล้วฉันก็จะหยุดไม่ได้เหมือนกัน
พุดดิ้ง
ต้องพยายามยั้งตัวเองว่าอย่ากินเยอะ
ได้อยู่
ได้อยู่
ที่แปลว่า
ได้อยู่
ที่แบบว่าได้อยู่แต่มันใส่หัวว่ะแปลว่าอะไรวะ
โอเคอันนี้เรียกว่าอะไรดี
ก็พุดดิ้งถั่ว
พุดดิ้งถั่วสำหรับลอร่ามันคือพุดดิ้งถั่ว แต่สำหรับทุกคนในประเทศไทยมันคือขนมหม้อแกงค่ะ ขนมหม้อแกง อันนี้กี่คะแนนคะ
เจ็ด
เจ็ด เจ็ดคือมาตรฐานแบบกลางๆของลอร่านะ ถ้าแปดขึ้นไปแปลว่าแบบเฮ้ย
อร่อย
ขนมหม้อแกงเป็นขนมขึ้นชื่อของเพชรบุรี ที่ได้สูตรมาจากลูกมือของท้าวทองกีบม้าที่มาแต่งงานที่เพชรบุรี และได้เผยแพร่สูตรให้ชาวบ้านได้รู้จักกับขนมหม้อแกง ชาวบ้านเลยทำขนมหม้อแกงที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ออกขายกันจนเป็นขนมขึ้นชื่อ
อันนี้ใบอะไรรู้ไหม
บุรี ใบกล้วย
ใบตอง แต่มันคือใบกล้วยแต่เราเรียกมันว่าใบตองเราไม่เรียกมันว่าใบกล้วย
<laughs> อ๋อ ไม่จะไปรู้ว่ะ
อยากกินแค่นั้นเออ อยู่ดีมันมากัดแค่แบบกะทิข้างนอก
โดนด่าเฟอ
<laughs> น้องสาวฉันได้เปิดโลกก็วันนี้แหละฉันบอกเลย
ก็เฉยๆอ่ะแบบไม่ได้อร่อยมากแต่ก็ไม่ได้แย่
ไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะ กี่คะแนนดีคะเนี้ย
ห้า
ห้าก็กลางๆตั้งชื่อ
ตั้งชื่อ
อันนี้ตั้งไม่ถูกนะ
ตั้งไม่ถูกจริงฝึกความครีเอทีฟในตัวคุณ
<laughs> ก็ใบหอมมะพร้าว
ใบ
ใบหอกระเทียม
ใบห่อกระเทียมเหมือนกระเทียมเนี่ย
ไม่อันนี้ชื่ออะไรนะ
กะทิ
กะทิ
กะทิกะทิไม่ใช่กระเทียม
ใบห่อกะทินี่คือชื่อขนมของลอร่านะคะจริงๆแล้วมันคือ
กะทิ
ขนมใส่ไส้หรือว่าขนมสอดไส้ที่ทุกคนเรียกกัน
ขนมสอดไส้ นะคะ
ขนมใส่ไส้นะคะเป็นขนมไทยที่ใช้ในพิธีขันหมากสมัยโบราณจะต้องมีไส้สองเม็ดนะคะเพราะว่าคนโบราณเนี่ยเขาถือว่าถ้ามีไส้เม็ดเดียวคู่บ่าวสาวที่แต่งงานกันเนี่ยจะขาดคู่ค่ะอยู่กันได้ไม่นานก็จะต้องแยกจากกันถ้าใส่ไส้สองเม็ดคู่กันจะรักใคร่แล้วก็กลมเกลียวอยู่ด้วยกันยืดยาวแต่สมัยนี้เนี่ยไม่เป็นที่นิยมแล้วสำหรับงานแต่งนะคะจึงกลายเป็นขนมที่สามารถหาทานได้ทั่วๆไปค่ะ
อันนี้คุณมารีรู้จักไหม
รู้จัก
ใครไม่รู้จักบ้าง
ลอร่า
ใครไม่รู้จักบ้าง
ลอร่าค่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะตอนที่ลอร่าเดินลงมาแล้วก็บอกว่า
อันนี้กาแฟกาแฟเปล่า
กาแฟหรือเปล่าอ่ะลองกินดู
อร่อย
เฮ้ยเพิ่งมีคำแรกที่ออกมาว่าอร่อยอ่ะรสชาติเป็นไงคะ
ก็เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงแต่กับ กาแฟ
กาแฟ ตั้งชื่อสิ
เยลลี่สีกาแฟ
เยลลี่สีกาแฟมันคือข้าวเหนียวสังขยา
เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
เนาะ
อืออือ
กี่คะแนนคะนี้
เก้า
เก้า
เขาบอกอร่อยก็ต้องเก้าแล้วล่ะ
เออ
แต่สรุปไม่ใช่กาแฟใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่กาแฟเป็นสังขยาแต่แค่สีเหมือนกาแฟ
ข้าวเหนียวสังขยาเป็นขนมที่หากินง่ายมีขายตามข้างทางนะคะเห็นมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำสังขยาได้สูตรมาจากโปรตุเกสนะทุกคนที่เรารู้จักกันดีในชื่อของคัสตาร์ดแต่ว่ามีการดัดแปลงเล็กๆน้อยๆจนมันกลายเป็นข้าวเหนียวสังขยาในปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ
เอาละค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะผู้ชนะที่ชนะใจลอร่าไปได้คือบรรดาทองหยิบทองหยอดฝอยทองแล้วก็รวมถึงข้าวเหนียวสังขยาที่ชนะใจส่วนสิ่งที่ไม่ค่อยได้สำหรับลอร่าคืออะไรนะสามคะแนนเมื่อกี้เปียกปูนแล้วก็เม็ดขนุนคือชอบน้อยที่สุดเป็นไงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาลองกินขนมไทย
ก็รู้จักขนมไทยมากขึ้นแต่ก็แบบไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อ่า ไม่ได้ชอบขนาดนั้นก็เรียกได้ว่าเอาลอร่ามาลองอะไรใหม่ๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะรู้ว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบเราต้องลองมันก่อนโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วอยากจะให้พาลอร่าไปทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ข้างล่างเลยนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ